สภาหรือว่าเป็นของเจ้าหน้าที่คนอื่น ที่เราไปทำนี่งบประมาณ
มันเป็นของงบประมาณส่วนรวมอะครับส่วนมันมีหลายปาร์ตี้หลายคน
อ่า อะไรครับที่แล้ววันนี้ไอ้งบประมาณส่วนที่เวลาเราเข้าไปประสานงานให้เขาอะไอ้ส่วนเนี้ยความรู้สึกมันเป็นงานที่ตั้งโครงการไว้แล้วหรือว่าเราไปช่วยกันวางงานกัน
มันมีโครงการอยู่แล้ว
มีโครงการอยู่แล้ว
ใช่ครับ
เราก็ไปประสานงาน
ใช่ครับ
กับผู้สนใจงานที่จะเข้า bidding ใช่ไหม
ใช่
ประมาณนั้น
ครับ
แล้วว่าไอ้โครงการที่มีอยู่แล้วเนี่ยคนจะ อนุมัติเราหรือว่าเป็นอะไร
ก็เป็นในรูปของกรรมการ
เป็นกรรมการกรรมการประกอบด้วยใครบ้าง เป็นบอร์ด
ก็เป็นใช่ก็ แต่ละงานก็ไม่เหมือนกันด้วย
อืม
รับโทรศัพท์
อ่าได้พี่ขอ ยังไงพี่ขอ